ไม้เป็นหนุ่มช่างซ่อมรถที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น เขามองว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่คนสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกกันเล่น ทุกเย็นหลังจากเลิกงาน ไม้จะแวะดื่มเหล้ากับเพื่อนที่ร้านเหล้าเล็กๆริมถนนก่อนจะขับรถกลับบ้านทุกครั้ง เส้นทางที่เขาใช้กลับบ้านจะวิ่งตัดผ่านโรงงานตุ๊กตาที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีหลังเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ทุกคืนที่ไม้ขับผ่านโรงงานแห่งนี้ เขาจะเห็นชายร่างผอมในชุดยาม ยืนอยู่ที่ตรงทางเข้าเสมอ บางคืนก็เดินไปเดินมา เย็นวันหนึ่งขณะที่ไม้และเพื่อนๆนั่งดื่มกันเช่นเคย สมชายเพื่อนสนิทของเขาเล่าเรื่องผีที่โรงงานตุ๊กตาให้ทุกคนฟัง ข้าได้ยินมาว่าที่โรงงานนั้นเคยเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ มีคนงานเสียชีวิตหลายคน บางคนบอกว่าตอนดึกๆจะได้ยินเสียงเครื่องจักรเย็บผ้าดังมาจากในโรงงานแถมบางคนยังเห็นซากตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้ด้วยนะ ไม้หัวเราะ เอ็งเชื่อเรื่องพวกนั้นด้วยหรือ ไร้สาระว่ะ ถ้าเอ็งไม่เชื่อเอ็งก็ลองไปพิสูจน์ดูเองสิว่ามันมีจริง จะเข้าไปยังไงวะที่นั่นมันมียามเฝ้าอยู่ ยาม ที่นั่นมียามด้วยเหรอทำไมข้าไม่เห็นรู้ข้าว่าเอ็งไม่กล้ามากกว่าไม้ ไม่ได้ใส่ใจกับคำท้าทายของเพื่อนมากนักเขาเข้าใจว่าสมชายแค่พยายามหลอกให้เขากลัว แต่แล้วในคืนหนึ่ง หลังจากที่ดื่มเหล้ากับเพื่อนเสร็จแล้วไม้ขับรถกลับตามเส้นทางเดิมของเขาเขาขับผ่านโรงงานตุ๊กตาแต่คราวนี้เขาไม่เห็นยามคนนั้นยืนอยู่ที่ตรงทางเข้าอย่างเช่นเคยไม้รีบชะลอรถลงแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าคืนนี้ไม่มียามเฝ้าอยู่จริงๆได้โอกาสละเข้าไปและถ่ายคลิปให้พวกมันดูพวกมันจะได้เลิกเชื่อเรื่องไร้สาระสักที ไม้ตัดสินใจจอดรถก่อนจะเดินตรงเข้าไปที่โรงงานนั้น ภายในโรงงานมืดสนิทมีกลิ่นอับชื้นและฝุ่นพร้อมกับกลิ่นเหม็นไหม้เก่าๆลอยอบอวนไปในอากาศ ไม้ เดินสำรวจไปเรื่อยๆ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เขาเดินลึกเข้าไปในส่วนที่เคยเป็นสายการผลิตมีจักรเย็บผ้าเก่าเลี้ยงรายอยู่เป็นแถวและมีตุ๊กตาที่ถูกไฟไหม้เกรียมกระจัดกระจายเต็มไปหมด ขณะที่ไม้กำลังเดินสำรวจอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงจักรเย็บผ้าดังขึ้น ไม้พยายามมองหาแต่ก็ไม่เห็นอะไรเคลื่อนไหว น่าจะหูแว่วไปเอง แต่แล้วเสียงจักรเย็บผ้าก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังพร้อมกันหลายเครื่อง ไม้รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านขึ้นมาตามแผ่นหลังด้วยความตกใจเขารีบหมุนตัวเพื่อที่จะวิ่งออกมาจากจุดนั้นแต่ก็ต้องหยุดชะงักตรงหน้าหญิงคนงานในชุดที่เปื้อนเขม่าผิวสีดำไม่เกรียมดวงตาดำสนิท มาช่วยพวกเราทำงานเหรอ พวกเรายังทำงานไม่เสร็จเลย ไม้สะดุ้งสุดตัวเขาวิ่งหนีสุดชีวิตโดยไม่สนใจทิศทางเขาวิ่งวนไปวนมาและหาทางออกไม่เจอ ทุกทิศทางที่เขาหันไปจะเห็นตุ๊กตาที่ไหม้เกรียมหลายตัวจ้องมองมาที่เขา และตอนนั้นเองเขาก็พบเจอกับใครบางคน ชายในชุดยามที่เขาเห็นเฝ้าโรงงานแห่งนี้ทุกคืนยืนอยู่ตรงหน้า คุณ ช่วยผมช่วยผมออกไปจากที่นี่ที ยามคนนั้น มองเขาด้วยสายตาที่ขุ่นเคืองคุณเข้ามาที่นี่ทำไม คุณไม่ควรที่จะเข้ามาที่นี่ ผมไม่รู้ผมแค่อยากเข้ามาพิสูจน์ ตามผมมา ผมจะพาคุณออกไป ยาม พาไม้เดินไปตามทางเดินที่มืดสลัว ระหว่างทางไม้ได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทาง เขาเห็นเงาของคนงานหลายคนที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงประตูทางออก ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว แล้วคุณไม่ออกไปกับผมเหรอ ที่นี่น่ากลัวมากนะ ไม้เอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ผมออกไปไม่ได้ผมต้องเฝ้าที่นี่ แสงจันทร์ส่องลงมาให้เห็นร่างของเขาทำให้ไม้ตกใจผงะถอยหลัง ที่นี่ เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ผมพยายามเข้าไปช่วยทุกคนออกมาแต่ก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมด และตัวผมเองก็ออกมาไม่ทัน ออกไปจากที่นี่ซะแล้วอย่ากลับมาอีกที่นี่ ไม่ใช่ที่สำหรับคนเป็น ไม้ รีบวิ่งไปที่รถของเขา แล้วขับออกไป หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ไม้เลือกที่จะไม่ขับผ่านโรงงานนี้อีก เขาเลือกที่จะอ้อมไปอีกทางแม้จะเป็นเส้นทางที่ไกลกว่าเดิมก็ตาม